แม้ว่าศาลปกครองได้แนะแนวทางปฏิบัติให้กับทางเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเร่งจัดเก็บขยะบริเวณบ่อขยะภายในทุ่งท่าลาดให้เป็นไปตามหลักสุขาภิบาลนะครับแต่ว่าทางเทศบาลเขาก็ยอมรับนะครับว่ามันเกินศักยภาพจึงต้องมีการงดรับขยะจากท้องถิ่นอื่นๆรวมกว่า 50 แห่งตั้งแต่เดือนตุลาคมนี้เป็นต้นไปโดยจะมีการแจ้งล่วงหน้าเพื่อให้แต่ละท้องถิ่นสามารถจัดหาที่ทิ้งแห่งใหม่และบริหารจัดการได้คุณกวีวงศ์ธีรกุลลงพื้นที่ติดตามปัญหานี้ที่ยืดเยื้อมานานครับ
ภูเขาขยะทุ่งท่าลาดเนื้อที่กว่า 160 ไร่ของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชแห่งนี้ยังคงเปิดให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรืออปท.ต่างๆรวม 53 แห่งนำขยะมาทิ้งได้ ไปจนถึงวันที่ 1 ตุลาคมนี้เท่านั้นหลังมีการประกาศให้อปท.จำนวน 50 แห่งได้มีการปรับตัวหรือหาที่ทิ้งขยะใหม่ไปเมื่อวันที่ 1 เมษายนที่ผ่านมา รวมระยะเวลา 6 เดือน นายกเทศมนตรีนครนครศรีธรรมราชบอกว่าทุกอย่างเป็นไปตามแนวทางปฏิบัติที่ศาลปกครองได้ให้คำแนะนำกับทางเทศบาลเร่งดำเนินการตามหลักสุขาภิบาลเนื่องจากที่ผ่านมาเทศบาลต้องรองรับขยะเฉลี่ยวันละ 300 ตันแบ่งเป็นขยะของเทศบาลเองขยะตำบลนาทรายและขยะตำบลนาเคียนซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่วันละ 100 ตันไม่นับรวมอปท.ต่างๆอีก 200 ตันจึงเกินศักยภาพของเทศบาลที่จะดำเนินการให้เป็นไปตามหลักสุขาภิบาลได้
ในส่วนของศาลก็ให้แนวทางว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับในส่วนของกระทรวงมหาดไทยกระทรวงทรัพยากรและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็หลายๆหน่วยงานเนี่ย จะต้องช่วยเหลือสนับสนุน งานนี้มันเกินศักยภาพของท้องถิ่น เนื่องจากว่า ท้องถิ่นที่บ่อขยะเนี่ยรับขยะเป็นคลัสเตอร์นะครับ
ส่วนบ่อขยะเทศบาลเมืองปากพนังปัจจุบันรองรับขยะในพื้นที่โซน 3 ประกอบไปด้วยอำเภอปากพนังเชียรใหญ่และอำเภอหัวไทรมีพื้นที่ทั้งหมด 23 ไร่มีขยะเข้ามาเฉลี่ยวันละ 40 ตันจึงต้องมีการประชุมประจำปีเพื่อสร้างความเข้าใจกับตัวแทนแต่ละชุมชนช่วยลดขยะตั้งแต่ต้นทาง นายกเทศบาลเมืองปากพนังบอกว่าที่ผ่านมาเทศบาลมีการจัดเก็บค่าทิ้งขยะจากอปท.ต่างๆในราคากิโลกรัมละ 50 สตางค์ปีที่ผ่านมามีการจัดเก็บได้เป็นเงินกว่า 10 ล้านบาทแต่ต้องใช้งบประมาณในการบริหารจัดการขยะเป็นเงินกว่า 20 ล้านบาทปีนี้จึงมีความจำเป็นขยับราคาค่าทิ้งขยะในราคากิโลกรัมละ 1 บาทเพื่อให้สามารถบริหารจัดการตัวเองได้ไม่ต้องนำงบประมาณส่วนอื่นเข้ามาชดเชย
เรารณรงค์นะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอหรือว่าส่วนท้องถิ่นของอำเภอปากพนังนะครับเรารวมกันว่าต้องลดขยะต้นทางนะครับใช้วิธีฝังกลบนะครับแต่พื้นที่ในเขตเทศบาลเนี่ยไม่สามารถฝังกลบได้เพราะไม่มีพื้นที่นะครับเราเลยก็เลยเอาขยะ จากที่สามารถนำกลับมาใช้ได้เนี่ยให้มันมีมูลค่าครับ
จังหวัดนครศรีธรรมราชมีที่ทิ้งขยะของปท.ทั้งหมด 4 แห่ง นอกจากของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชกับเทศบาลเมืองปากพนังแล้ว ยังมีอีก 2 แห่ง คือในพื้นที่เทศบาลเมืองทุ่งสงอำเภอทุ่งสงกับเทศบาลตำบลอ่าวขนอมรองรับขยะเฉพาะในพื้นที่อำเภอขนอม จึงเป็นเรื่องที่น่าติดตามว่าอีก 4 เดือนข้างหน้าอบต.อีก 50 แห่งจะมีการเจรจาหรือนำขยะไปทิ้งในพื้นที่ใด กวีวงศ์ธีรกุล ThaiPBS รายงาน